สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ครับผม วันนี้ผมก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับการ์ดใบใหม่ใน season pass หรือก็คือ Gwenpool นั่นเอง วันแรกเรียกได้ว่าก็พอเล่นได้นะ มีภาพให้เห็นครับผมด้วยความสามารถที่ใช้งานง่ายนะ ขอแค่ขึ้น turn สี่ turn สาม แบบให้ได้เล่นตาม curve ก็คือแจ่มแล้วนะครับ โดยวันนี้ครับเราอยู่กับ deck Gwentriot นั่นเอง คือเอา Gwenpool มาลองเล่นกับ deck Patriot ดู ถามว่าเก่งยังไงนะ เพราะว่าแพ็กเกจ Patriot เนี่ยเราเล่นการ์ดที่แยกร่างได้อย่าง Mister Sinister หรือ Brood ด้วยนะครับทำให้ Gwenpool เนี่ย buff สองใบนี้ได้ค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียวครับผม มาขอเล่นแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนนะครับ ใบแรกเลือกมาเป็น Forge ที่ผมเอามาเปิดตัวบวกสองให้ใบถัดไปก็คือจะมี Mister Sinister นะ Mysterio นะครับ Brood และก็ทางด้านของ Iron Man ที่ได้ buff จาก Forge แล้วคุ้มค่าครับ ต่อมาเป็น Mister Sinister เอามาปูบอร์ดครับผมเพื่อให้ได้รับ buff จาก Patriot แล้วก็ลด cost ให้ Mockingbird ได้ Mysterio ครับทำหน้าที่คล้ายๆ Mister Sinister เลยคือเอามาปูบอร์ด buff Patriot แล้วก็ลด cost ให้ Mockingbird นั่นเอง ต่อมา Mystique ครับผมใส่มาก๊อปต่อเนื่องซึ่ง deck นี้นะฮะก๊อปได้ทุกใบที่มีต่อเนื่องเลย ทั้ง Patriot ครับผมทั้ง Iron Man แล้วก็ Darkhawk เลยนั่นเอง ต่อมา Patriot ครับผม key deck นะ buff การ์ดที่ไม่มีความสามารถ deck นี้ก็จะมี Mister Sinister มี Brood มี Mysterio ครับหรือว่า Absorbing Man ที่ก๊อปปี้ทางด้านของ Brood หรือ Mister Sinister มาก็ได้ ต่อมาเป็น Brood ครับผมแยกร่างเพื่อปูบอร์ดครับผมได้รับ buff จาก Patriot Mocking ลด cost Mockingbird หน้าที่เดียวกันเลยนะสามใบนี้ครับ Absorb ก็เปิดตัวได้หมดเลยทุกใบใน deck ครับผมไม่ว่าจะเป็น Mister Sinister นะฮะ Brood ครับ Gwenpool Iron Lad ก็ได้นะฮะถ้าก๊อปได้แจ่มๆเนี่ยก็คือเก่งมากๆอยู่แล้ว ต่อมา Gwenpool ครับการ์ดใหม่ใส่มา buff มือ ซึ่งนะได้รับ buff คุ้มๆก็พูดไปแล้วนะครับอย่างเช่นเนี่ย Mister Sinister Mysterio ก็ได้ครับร่างแยกก็ buff ได้เหมือนกันนะ Brood Iron Man นี่คือแจ่มเลย ยิงสักสองสามทีคือแบบคูณสองให้ไปด้วยคือโคตรโกโคตรโหดโคตรอันตรายครับเดี๋ยวไปดูใน gameplay กันได้นะ ต่อมา Iron Lad ก๊อปปี้ top deck ก็คือนี่แหละก๊อปอีกแล้วก็คือแพ็กเกจใน deck เราเนี่ยก๊อปอะไรก็เก่งครับ ทั้ง Darkhawk Iron Man Gwenpool Absorb เก่งไหมต้องรอดูใบก่อนหน้านะ Brood เก่งหมดเลยครับใน deck นี้ Iron Lad เป็นการ์ดที่ flex มากๆนะค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว ต่อมาก็เป็นเป็น Iron Man ถามว่า Iron Man ใน deck นี้เก่งยังไงนะครับ เพราะว่าเราใส่ Gwenpool มาด้วยไงทำให้เรา buff Iron Man ได้ด้วยนะครับ เราจะสามารถเล่นเป็นแพ็กเกจ Mystique Iron Man ก็ได้ชนะสองเลนแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแบบลงไป tempo board ก็ได้ต้นเกมเราปูบอร์ดมาแข่งแล้วปู Brood ไปแล้วอะไรเงี้ยลงคู่กันไปเลย ก็ค่อนข้างแข็งเหมือนกัน ต่อมาเป็น Darkhawk ครับผมถามว่าทำไม deck Patriot ต้องใส่ Darkhawk ด้วย เพราะว่าตอนนี้นะอาริเชมยังระบาดอยู่ ก็ใส่ Darkhawk มาเคาน์เตอร์อาริเชมได้นะ เล่นขับ Mystique ก็คือชนะสองเลนได้แบบฟรีๆเลย หรือถ้าใครไม่เจออาริเชมแล้วก็ถอย Darkhawk ไปใส่ใบอื่นก็ได้นะ เป็น tech card อย่างชางชีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ Darkhawk นะใบสุดท้ายเป็น Mockingbird นะผมลด cost ตามจำนวนการ์ดที่ไม่ได้ใส่ไม deck ซึ่งก็แน่นอนพูดไปแล้วครับ Mister Sinister มีหนึ่งใบ Mysterio มีสองใบ Brood ก็มีสองใบเหมือนกันที่ลด cost ให้ Mockingbird ได้นะครับทำให้ Mockingbird ใน deck นี้เล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาในเกมนี้ครับผม เปิดมา turn ที่หนึ่งออกมาเป็น location ยาง Shadowland ไม่แย่ อย่างน้อย Mockingbird เราได้ลด cost หนึ่ง turn สองเรามี Mister Sinister turn สามมี Patriot turn สี่ก็ Mockingbird ได้นะครับเขาเปิดมาเป็นแฮมครับ bye bye มิทิกอีกฝ่ายเป็น deck มิวหรือเปล่า สัปดาห์ที่แล้ว deck มิวหายไปเลย เพราะว่าเจออาริเชมนะครับ ซ้ายหรือขวาดี ซ้ายแล้วกันตอนดูมิวแน่ๆครับตรงนี้ตัดพิชิโร่เราไปครับนักฮอก็ดีครับ ถ้าลงไปได้ที่สาขาหมูแย่สุดเลยโอเค Mockingbird ยังคุยกันได้ เป็น Shadow King ครับ โอเคยูตันหาไม่ดีเท่าไหร่ อ่ะแพทยอดครับไป Gwenpool มาแล้วครับ top deck เป็นอะไรดีวะ Absorbing Man นะครับโดนยิงไปหนึ่งที โป๊ะโอเค Iron Man โอเคนะ ถ้า Gwenpool ยิงให้ Iron Man ก็คือคุ้มค่ามากๆครับ แย่สุดคือยิงใส่หมูอะ Gwenpool กระจายก็ได้ผมไม่โลภมาก กระจายสามใบก็ได้ หรือถ้าโลภก็คือ Iron Man สามที ไปปกปับปับปับโอเคไม่แย่ อย่างนี้คุยกันได้นะ Iron Man โดนยิงมาสองที คุ้มๆเลย Brood มาแล้วผมเล็งเป็น Iron Man หรือ Brood ดี หรือว่า Darkhawk ก็ได้ Darkhawk จะหายไป turn หก turn เจ็ดหายไปสี่ Darkhawk จะเหลือเจ็ด power top deck ผมอยากได้ Iron Lad นะถ้าเลือกได้งั้นผม Iron Man ไปเลยแล้วกันเนาะโอเค
ฉันคือ
ลงไปครับได้แปด
Iron Man
power แล้วแค่นี้เคเบิลครับ เรียบร้อยเราหมด deck แล้ว ได้เป็นฟอร์ดอืม เล่นยากอยู่นะ แต่ก็น่าจะ Brood ขวาครับ ตรงกลางเดี๋ยวเรา Darkhawk กลางได้ ไม่ก็หมูซ้ายไหมหมูหมูเราถือว่ามีสี่ power นะ เพราะว่าแพดอดบวกสองให้ของท่านบิททิ้งเราไม่โดนทุบนะเราสบายกว่านี้อีกอืมเพลงนี้ก็ได้ อ่ะ ไป ขวาตันไปเลยครับ แรงๆเลย อันนั้นบอกครับผลักบรูดหนึ่งใบออกซ้าย โอเคสุดท้ายแล้วเราเกมนำอยู่นะ เพลย์คือฟอร์ดกับฮอคอยู่แล้ว โอเคเขาต้องยอมถอย จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มากันในเกมนี้ครับผม turn ที่หนึ่งออกมาเป็น Central Park ไม่แย่เท่าไหร่เพราะว่าเรามี Patriot งั้น turn สองผมไม่เล่น Mister Sinister ได้นะ เราไปรอเล่น turn สี่ turn สาม ฝ่ายเป็นเฮล่าหรือเปล่าเปิดเบลดมาทิ้งแมกนิโต้ไปครับ ตรงกลางเป็นเลชูเกียฮะ ก่อนนะ ผมควรเล่นมิสเตอร์เซเนเตอร์ไหม สามสี่ห้า เล่นเลยก็ได้ อ่ะอ่ะอ่ะเล่นไป ตรงกลางเป็นชูเกีย อาจจะไม่ดี ผมเลยชิง tempo ไปก่อนนะ ที่เล่นน้อยครับ turn สามเราเพจอดขวา เพกาซัสโปรเจกต์อือหือ งั้นผมเกวน เป็น Absorb ปะตรงนี้ ตึงๆเลยไอรอนแมนใบนี้คือพระเจ้า ผมบอกเลย ถ้าเกวน Absorb งั้นผมเกวนกลางดีกว่า เพิ่ม power ตรงกลางไปหน่อย แล้ว turn หน้าผมแพทยอดอย่างเดียว บับ บับบับบับไอรอนแมนเยอะๆ Absorbing Man จัดไป ปับปับปับ โอ้โหไอรอนแมนหลบเก่งเหลือเกิน เรียบร้อยซ้ายตัน ซ้ายตันแต่เราโตขึ้นได้ไหม เรามีสองอีกสองโตขึ้นได้สี่ไม่พอแฮะ ถ้าจะโตขึ้นต้องได้มิสทีกอ่ะ อ่างั้นผมเล่นฟอร์ดใบเดียวก่อนแล้วกันเนาะ ฟอร์ดหก power ครับ ใหญ่จัด อีกฝ่ายออกไปเป็นจูบิลี แยกมาเป็นหิน ทิ้งดังฮอกเกมนี้ค่อนข้างดีเพราะว่าตรงกลางเป็นเลชูเกียพอดีนะครับ โห งั้นผมดังฮอกเนาะฮอกขวา ลุ้น top deck เป็นมิสทีก ไป ลงหินมาไม่มีของเล่นนะดิ มิสทีกครับ top deck ช่วยให้เราชนะซ้ายได้ ฮึบ เยี่ยม งั้น play เราคืออะไร ควรจะเป็นไอออนแมนเนาะ ตรงกลางเราจะเป็นเก้าเป็นสิบแปด อืม ผมว่าไอออนแมนดีกว่า ส่วนหินใบนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้ ว่าเราไม่ได้ตั้งแพทริออตไว้ครับ เขาเล่นขวาด้วยเหรอ ชางชีปะเนี่ย
ฉันคือ ไอรอนแมน
อะไรเอ่ย เป็นเฮลคาวโอเค รอดตัวไป เกมนี้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
ลุยกันต่อครับผม มาเดือนที่หนึ่งครับ ออกมาเป็น เป็นโยธนา ทำไมเวลาเราเล่น deck ที่ต้องการพื้นที่เล่นเยอะๆ ไม่เจอ Space Troll ก็เจอโยทันฮาม ก็เจอ Negative Zone วะเนี่ย แล้วอีกฝ่ายเป็นอาริเชมที่คุณเจ็ต turn หนึ่งครับ โอ้โห น่าจะงานหนักพอสมควรนะ ผมเลือกที่จะ forge ขวา แล้ว turn หน้ามิสเจอ Senator กลางแล้วกัน เผื่อได้จั่ว เกมนี้เราต้องหวังมิสทีคคู่กับดาร์คฮอคให้เราชนะอาริเชมให้ได้ แต่คิดว่ายากอยู่นะ โอ้แอลแลด ดีเลยนะ ผมเลือกที่จะเล่นแอลแลดแทนแล้วกัน กอปได้ แอปซอฟก็ไม่แย่แอลแมนก็ดี Gwenpool ก็ดี บรูดก็พอได้ จะมีมิสทีกับมิสทีโร่ที่แย่มากๆ ซึ่งมันนิดเดียวนะสองในหกครับ โอเคบรูดสวยแปด power ครับบรูดสามตัว ปับปับปับ ชิวๆเลย turn สี่ ถ้าทางซ้ายไม่ใช่โยธันฮามผมเล่นบูดไปแล้วเนี่ย หรือควรจะเป็น Mockingbird Mockingbird ก็ดีนะ ผมอยากจั่วยังไงก็ได้อยากจั่วจริง คุณมิสทีโอ้เขา Obsidian นะโอเคเราไหว สวย ที่เราจะแพ้คือตรงกลางเราตัน ตรงกลางเขาเอาย้าย vision ได้นะ ไม่ทิ้งมาแล้วครับ แจ่ม ผมเล็งไปที่ ดาร์ฮอคขวาเลยครับ ถ้าผมได้เปิดก่อนเนี่ยผมไม่ทีก๊อปได้แบบชิวๆ อีกฝ่ายเป็น Abomination โอเค เราเปิดก่อนละหนึ่ง เขาต้องถอยไหมตรงนี้ ไม่รู้แต่ Gwenpool มาช้าไม่ได้เล่นนะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเราใส่การ์ดที่ buff มือมานะครับ เรามิทีก๊อปดาร์คฮอคอยู่แล้ว ลงแพทช็อตไป เพื่อให้ตรงกลางเราใหญ่ขึ้นได้ แล้วก็ อ่าต้องยอมถอย จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันในเกมนี้ครับ และเราเจออาริเชมซะด้วยแล้วมือนี้คือพร้อมรับมืออาริเชมเลยนะ เปิดมาเป็นคามาถาครับ โอเค เรา Gwenpool แบบตึงๆเลย แต่ขอของเล่น turn แรกๆก่อน turn หน้าขอฟอร์ดได้ไหม ไอซ์แมนโอ้โห Gwenpool เราไปแล้ว อย่างนี้ โอ้ยิงมิทิอย่างเดียวเลยเว้ย ก็ยังยังดีนะ แต่มือนี้คือหนักนะ ถ้า top deck ไอออนแมนนี่ก็หนักนะ ต่อให้เราเจอ อาริเชมก็เถอะ โอเค มิสเซโดขอบคุณมากที่แวะมาครับ อ่ะ ไป
คู่ต่อสู้สนับ
Snap ด้วยเหรอ เขามีอะไร โลกิเหรอ ผมว่าใช่ปะ อาร์เชมที่ snap turn สาม น่าจะโลกินะครับ เจสสิก้าโจน ไม่ใช่โลกิ ไม่เป็นไร play เราคือดาร์คฮอคกับมิสทีกอยู่แล้วอะ turn สี่เราเป็นอะไรอะที่จริง Gwenpool ไม่ดีนะ ไอ้ว่าแหลนน่าเล่นกว่า ไปลุ้นมิสเตอร์โรลุ้นเอ้ยลุ้นมิสเตอร์เซเนเตอร์กับบรูดได้ หรือว่าอีก play หนึ่งคือฟอร์ดแล้วก็มอกกิ้งเบิร์ดครับ ก็ได้เหมือนกัน เพราะการ์ดบนมือเราเยอะอะ ถ้า play เราจะเป็นดาร์คฮอค turn ห้ามิสทีก turn หก ฟอร์ดกับมอกกิ้งเบิร์ดเป็นอะไรที่น่าเล่นกว่านะ ไปเลยก็ได้ บ๊ายบาย Gwenpool เราไม่เลือกเธอ อืมเจสสิก้าโจนเข้มๆแบล็กไนท์ครับ เราเป็นฟอร์ด ยิงไปที่มอกกิ้งเบิร์ดไง โอเคผมอยากเปิดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน่าจะเล่นเป็นดาร์คฮอคกลาง เพื่อชนะกลางกับขวา ดาร์คฮอคซ้ายก็ได้ แต่ผมว่าเขาน่าจะเล่นที่คำถาปะ ในอยากเล่นตรงกลางนะ เพื่อให้นำแล้วก็เมจิกอปได้แน่ๆ เขาไม่น่ามีการ์ดแก้เราป่ะผมว่า เป็นเซนติเนลครับ อีกใบหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย เป็นโลกิครับได้การ์ดใน deck เราไป แปลว่าเขาไม่มีของแก้เราแล้วนะ deck เราไม่ได้ใส่โรกเอชันเทสหรือแม้แต่ชางชีครับ โอเค play เราคือแค่นี้เลย เราเปิดก่อนดาร์คฮอคเราได้ก๊อปแน่ๆ แล้วก็ใหญ่แน่ๆป่ะ เป็นเท่าไหร่สิบห้า สามสิบอะ ถ้าเขาไม่บ๊อบมานะ ซึ่งเขาไม่น่า top deck บ๊อบไหม ถ้าเขา top deck บ๊อบก็จะเก่งไปนะ ยังไงดี พี่ชาย ถอยไหม ถอยได้นะ เพราะผมก็กลัวเหมือนกัน แต่ผมไม่ถอยไง นี่ขนาดไอซ์แมนเขายิงแม่นแล้วนะ ยิงมาเป็นมิทิก ไม่งั้นเราเล่นเมสซี่คู่แพทริออตได้ ได้เพิ่ม power อีกสักนิดสักหน่อย ยังไงดี จะทำผมลุ้นนะ ไอ้นี้ก็ลุ้นจะแย่แล้ว ผมชอบที่เขาโลกินะครับ อย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่าไม่มีการ์ดแก้ ดาร์คฮอคใบนี้ ถ้าเขาไอรอนแมนซ้ายเนี่ยผมแพ้ซ้ายชัวร์แต่ว่าเลนอื่นเขาก็สู้ไม่ได้นะ คิดว่า ยังไงดี พี่ชายถอยได้นะ แต่ถ้าผมลุ้น แค่นี้ก็ลุ้นจะแย่แล้ว หรือเขามีบ๊อบวะเนี่ย ไม่ถ้าบ๊อบเขาคงเล่นมาแล้วล่ะ อาจจะไม่มีบ๊อบครับ ไหวไหม ถอยไหม ถอยโอเค จี จี ครับ มาดูกันต่อครับผมในเกมนี้เปิด location แรกเลยเป็น Sinister London ว้าว ดีนะ เรา Gwenpool ไปแล้ว Gwenpool buff ให้ Iron Man ตึงๆ แล้ว Iron Man เราลง Sinister London คือแบบฟินๆเลย ขอแค่เป็นตามที่เราพูดแค่นั้นเลย อีกฝ่ายน่าจะเป็นเฮล่า ดูจากทรงแล้ว เป็นเฮล่าได้ โอ้โห แต่มืออย่างนี้ มืออย่างนี้ก็ซึมได้นะครับ ทำไปเล่นไป สวอมครับลงมาครับ turn ที่สาม ขอไม่ต้องขอของเล่นแล้ว เราแพ้ดอทอยู่แล้ว ใช่ไหม อืม มือคือหนักจัดนะ ไอ้สี่ใบแรก สามใบแรก จริงเราขอแค่บูด Mister Sinister Forward แค่นี้ ไม่มาเลยนะ โอเค Gwenpool เป้าเยอะหน่อยแต่ว่าน้องทำได้ Iron Man ตรงนี้ Mockingbird ตรงนี้ Iron Lad ก็ยังพอไหว ขอร้อง Gwenpool ไป Gwenpool ไปถูก Iron Man ครับ Iron Man ครับ แล้ว Gwenpool ครับยิงไปที่ บับบับบับโอเค และใบนี้ ปับปับปับโอ้โห Absorbing Man ตัวเบลเลอร์ บอกเลย
คู่ต่อสู้สนับ
บ้า ผมยังไม่เล่น Iron Man แล้วกัน
โอ้ snap
ผมเล่นเป็น Absorb ที่ Gwenpool buff มาตึงๆก่อน แล้วค่อย Iron Man turn สุดท้ายก็ไม่เสียหาย Mojo World อาจจะแพ้ แต่ Cloud City ผมว่าไหว Scarlet Witch เป็น Cloud City ออกครับ ออกมาเป็น Atlantis แล้วทางซ้ายล่ะ เป็นนาเกียเท่านั้นครับ buff มือตึงๆเหมือนกัน แต่ไม่ตึงเท่าเราไง Absorb ขอ Iron Man แบบ สามสี่ ทีอะ หล่อๆไปเลย ไป บับบับบับเฮ้ย ลงมาได้ทีนึง ขออีกที ขออีกที บับบับบับ โอเค Iron Man ซ้ายจบปะ ขวาเราชนะแล้วนี่ ผมแพ้อะไรได้อะนึกไม่ออก ชิวๆเรียบร้อย จี จี ครับผม
ชัยชนะ